มารีกับดีต่อใจเก็บโมเมนต์ชวนฟิน ชวนจิ้นก่อนละครจะออนแอร์ของคุณแดนและคุณวิมาลา หรือคุณมิวศุภศิษฏ์ นางเอกสาวตาสวยปูเป้เกศรินมาฝากแฟนๆชาวจิ้นที่แอบจิ้นและเชียร์คู่นี้กันค่ะ ว่าคือเร็วมากทั้งคู่เลยค่ะ กับความรีสตอรี่ไอจีตอบกันไปมา น่ารักมากค่ะ เมื่อหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ค่ะได้มีการรีสตอรี่ไอจีละครบ่วงวิมาลาค่ะ กับภาพนักแสดงอยู่ในรูปภาพสามคนค่ะ คือหนุ่มมิกทองระยะค่ะ เปรี้ยวทัศนียาค่ะ และปูเป้เกศรินค่ะ พร้อมกันนั้นก็มีข้อความในรูปภาพว่าวิหนีไปทำนองบอกนางเอกสาวปูเป้เกศรินค่ะ ที่เล่นเป็นคุณวิในรูปภาพหรือในละครเรื่องบ่วงวิมาลา เองค่ะ งานนี้ค่ะ รีมารีกลับทันทีค่ะนางเอกสาวปูเป้เกศรินค่ะ ก็ได้รีโพสต์ของหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ค่ะ ตอบกลับทันทีว่า ช่วยด้วยค่ะ บอกได้คำเดียวว่า เอฟ ซี ชาวจิ้น กรี๊ดเลยสิคะ งานนี้ แม้ว่าทั้งคู่จะแค่โปรโมทละครหรือว่าคิดถึงกันจนมีการรีสตอรี่ไอจีตอบกลับกันไปมา แบบว่าเอาละครบังหน้าหรือเปล่า อันนี้ขอมโนแป๊บค่ะ มันเป็นอะไรที่เราชาวชิปเปอร์อย่างเราๆใจฟูกันทันทีละค่ะคู่นี้รอฟินต่อในละครเร็วๆนี้ค่ะ บ่วงวิมาลา สิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี โมเมนต์ดีๆ ต่อใจของคู่นี้กันต่อ มิวศุภศิษฏ์ ปูเป้เกศริน